สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องหลงทั่วไทยครับวันนี้ก็จะมารีวิว พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นนะผมเป็นรูปหล่อนะผมวันนี้ ลูกหนูเป็น วันนี้เป็นรูปหล่อนะผมไม่ใช่เป็นพระเหรียญนะผมเป็นในโซนของรูปหล่อนะผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ได้เลยนะครับผมช่องนี้ก็จะมีการทั้ง รีวิวพระเครื่องนะผมรีวิว สถานที่ต่างๆไม่เว้นแม้แต่ไปเช็คราคาพระเครื่องที่หน้าวัดนะผมไม่ว่าจะเป็น วัดห้วยด้วน ของหลวงพ่อพัฒน์นะผมแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะเห็น ไป กราบ ขอพรหลวงพ่อรวยนะผมหลวงพ่อรวยที่วัดตะโกนะผมเดี๋ยว อาจจะได้เห็นคลิปกันนะผมว่าตอนนี้ ราคา เหรียญหลวงพ่อรวยที่วัดนะผม เปิดบูชา ที่เท่าไหร่บ้างแล้วก็มีรุ่นอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวใกล้ๆนี้ก็จะได้ไปนะผมก็อาจจะได้เห็นกันนะผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับผมช่องนี้ ก็มาเข้าเรื่องกันนะผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวนี่นะครับผมเป็น พระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์อีกหนึ่งรุ่นซึ่งรุ่นนี้ออกมานานแล้วนะผมออกมานานแล้วออกมานานมากๆแล้วนะผมตั้งแต่ปี61นะผมตั้งแต่ปี61เป็นรูปหล่อนะผมหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นนะผม ซึ่ง เหรียญรุ่นนี้ก็ เป็น เหรียญที่ถูกจัดสร้างเพื่อ เขาเรียกอะไรอ่ะเพื่อสร้างศาลาร่วมสร้างศาลาการประเรียนวัด ธารทหารหรือ วัดห้วยด้วนนะผมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2561 คือ ตอนที่หลวงพ่ออายุ น่าจะ96ปีนะผมก็น่าจะเป็น8รอบนะฮะ ก็คล้ายๆกับเสมา8รอบนะครับก็อันนี้นะผมเป็นวัตถุมงคลอีกหนึ่งรุ่นซึ่งบอกกันเลยว่าเป็นรูปหล่อนะผมเป็นรูปหล่อโบราณนะผม เป็นรูปหล่อโบราณ ชินบัญชรนะผมรูปหล่อโบราณชินบัญชร8รอบหรือชินบัญชร96ปีนะผมชินบัญชร96นะครับผมก็เป็นรูปหล่อโบราณชินบัญชร8รอบนั่นเองนะครับผมรูปหล่อ8รอบนั่นเองนะผมซึ่งที่ผมเอามาเนี่ยก็จะเป็น มีอยู่1องค์นะผม1องค์ที่เอามา ซึ่งมีเลขบอกแล้ว194อันนี้คือ เลขโค้ดที่ตอกหน้าตัวที่ฐานพระนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีลักษณะเป็นแบบไหนนะผมก่อนอื่นเลยมาดูที่กล่องครับเหมือนเดิม กล่องลักษณะของกล่องก็ด้านหน้าจะเป็นกล่องใสนะผมนี่ใสแล้วก็ด้านหลังจะเป็นสีไข่นะผมแล้วก็จะ สกรีนนะผม SP นะผมเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ บริษัทในการทำกล่องกล้องนั่นเองแล้วก็ number นะผม number กล่อง ด้านหน้านะผมก็จะมีลายกระหนกอยู่ด้านบนนะผมทั้งสองมุมแล้วก็ตรงไล่ลงมาก็จะเป็นเขียนชื่อรุ่นไว้ว่าเป็นรูปหล่อโบราณชินบัญชร8รอบนะผมรูปหล่อโบราณชินบัญชร8รอบ ลักษณะของกล่องนะผม ด้านล่างนะผมจะเขียนว่าหลวงปู่พัฒน์ปุญญกาโมวัดธารทหารจังหวัดนครสวรรค์นะผมตั้งแต่17 มิถุนายน 2561 นะผมนี่ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะผมลวดลักษณะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขององค์พระกันเลยผมใช้กระดาษทิชชู่รองไว้กันนะผมกัน กระแทกนะผมกันกระแทก ฟึบ แกะยากนี่ แน่น ปึ๊บผม โอเคเปิดออกมานะผมนี่นะครับก็ไม่ได้อยู่ในกล่องแต่อย่างใดนะผมนี่ เปิดออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นองค์พระแบบนี้นะผมเป็นองค์พระแบบนี้นี่ด้านหน้านะผม ก็อันนี้จะเป็นรายการเป็นเนื้อทองเหลืองนะผมเนื้อทองเหลืองซึ่งสร้างจำนวนจะเยอะที่สุดใน รายการของรูปหล่อ8รอบชินบัญชรเลยนะผม จะสร้างจำนวน 5,596 องค์นะผม 5,596 องค์ สำหรับ รูปหล่อรุ่นนี้นะผม ชินบัญชร8รอบปี61นะผมปี61ซึ่ง ก็ ความพิเศษของรุ่นนี้ก็ถ้าได้ต่อโค้ดลงท้ายได้9หรือ696เนี่ยก็ จะเทพมากนะผมจะเทพมาก ซึ่งของผมนี่ก็จะเป็นลงท้ายเป็น194นะผม194เดี๋ยวเอาออกมาให้ได้ดูกันเลยดีกว่าครับ นี่ โอเค นี่เป็นด้านหน้านะครับผมด้านหน้าขององค์พระ นี่ครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะผมเนื้อทองเหลืองเป็นรูปหล่อโบราณชินบัญชรนะผมเนื้อทองเหลือง8รอบนะผม8รอบหรือที่เรียกกันว่าชินบัญชร96นะผมปี61นะครับผม เดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่นะผมเป็นเนื้อขององค์พระนะครับ ลักษณะขององค์พระ ไม่ค่อยชัด นี่นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นด้านหน้านะผมด้านหน้า ก็ ตั้งแต่ปี61นะผมลักษณะขององค์พระอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนกับชัดเจนขนาดนั้นนะผมแต่ ลวดลายนะผมก็จะเป็นเหมือนโบราณรูปหล่อแบบหล่อแบบโบราณเลยคือเผาไฟนะผม เทลงไปในบล็อกที่เป็นดินนะผมเป็นดินหรือเป็นเขาเรียกอะไรปูนขาวหรือไงเนี่ย เป็นพิมพ์นะผม ด้านล่างนะผมจะเขียนว่าหลวงปู่พัดนะผมนี่หลวงปู่พัดนี่ อันนี้คือด้านหน้านะผมลักษณะของด้านหน้า ดูตรง นี่ครับตรงนิ้วนะผมนิ้วที่มือนิ้วมือนะผมจะ เป็นลักษณะเหมือนกับเห็นเป็น เล็บเลยนะเป็นเล็บเลยตรงเท้านะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ ดูลักษณะของเนื้อนะครับผมเนื้อขององค์พระนะครับ อะไรไปติดตรงกล้องหรือเปล่านะ นี่นะครับผมเดี๋ยวมาดูด้านหลัง นี่จะเป็นด้านหลังนะผมด้านหลังจะ มีเขียนว่า8รอบเป็นเลขไทยนะผมเลข8แล้วก็รอบนะครับ8รอบ นี่นะฮะ ด้านข้างก็จะเป็น ตอกพอพานนะผมเป็นรูปพัดรูปหยดน้ำนะฮะรูปดอกบัว แล้วก็มีพอพานนะครับตอกนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้จะไม่มีนะผม นี่นะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณนะครับย้ำว่ารูปหล่อโบราณ8รอบนะผมปี 2561 นะครับ เนื้อทองเหลืองนะผมเป็นเนื้อทองเหลือง ด้านล่างนะผมด้านล่างจะตอกหมายเลขอย่างนี้ครับ เป็นรอยตะไบนะผม รอยตะไบ นี่นะครับ194นะผม194นี่นะครับ ดูรอยตะไบนะครับ ตะไบฐานนะ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะผมเนื้อทองเหลืองเป็นรูปหล่อโบราณ8รอบนะผมของหลวงพ่อพัฒน์นะผมซึ่งณตอนนี้ราคาที่เล่นหาก็น่าจะเป็นไม่แน่ใจนะผมเพราะว่า ตอนบูชามาก็หลักร้อยนะผม ในใบรายการ บูชาณตอนนั้นน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ องค์ละ200นะผมณตอนนั้นณปี61นะผมปี61องค์ละ200นะผม แล้วก็ อันเนี้ยองค์ละ200นะผมสำหรับรายการนี้ก็จะมีเนื้อชินบัญชรนะผมที่เป็น เป็นเนื้อทองคำด้วยนะผมเนื้อทองคำนี่จะสร้างจำนวน96องค์นะผม96องค์ราคาจองนะตอนนั้นอยู่ที่ 75,000 นะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณ 75,000 หลักหมื่น นะครับผมแล้วก็จะมีไล่ๆลงมาก็เป็น เนื้อเงินนะผมเนื้อเงินสร้าง999องค์นะผมเนื้อเงินจะสร้าง999องค์นะฮะ ราคาจองก็น่าจะหลักพันน่าจะประมาณ 2,000 นะผม 2,000 นะฮะณตอนนั้นนะผมณตอนนั้น แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้นะผมว่าจะไปถึงขนาดไหนแล้วนะผมแล้วก็ มีเนื้อรายการสุดท้ายนะผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเนื้ออะไรเนื้อชนวนน่าจะเนื้อชนวนนะผม น่าจะเป็นเนื้อชนวนแหละ จำนวนจัดสร้างอยู่ที่96องค์เช่นกันนะครับแล้วก็ราคา เช่าบูชาณตอนนั้นนะผมปี61ในใบรายการน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท นะผม 5,000 บาท ก็อันนี้ก็ที่ผมก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะผม เนื้อทองเหลืองสร้างจำนวน900 9,000 ใช่ไหมที่ผมบอกไปตอนแรกนะผมสร้างจำนวน 5,000 5,000 ไม่ใช่ 9,000 5,596 องค์ 5,596 องค์ซึ่ง รูปหล่อเนี่ยจะสร้างพร้อมๆกับเป็นเหรียญ หล่อโบราณนะผมก็จะมีเหรียญหล่อโบราณด้วยมีรูปหล่อโบราณด้วยแล้วก็พระกิ่งนะผมพระกิ่ง ที่สร้างพร้อมๆกันนะผมเป็นพระกิ่ง พระกิ่งชินบัญชรนะครับผมนี่ แล้วก็มี หลายๆรุ่นนะครับที่สร้างพร้อมๆกันนะตอนนั้นพระปิดตาชินบัญชรก็มี นะครับผมที่สร้างนะตอนนั้น โอเคนะครับ ก็รุ่นเนี้ยก็ปลุกเสกวันที่17มิถุนายนพ.ศ. 2561นะผมพ.ศ. 2561เป็นขึ้น5ค่ำเดือน8นะผม5ค่ำเดือน8นี่ ซึ่งก็ปล่อยให้บูชามานะผมก็ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สร้างในปี61นะผมในปี61ซึ่ง สำหรับคนที่ชอบเก็บสะสม วัตถุมงคลที่เป็นรูปหล่อนะผมของหลวงพ่อพัฒน์ก็รุ่นนี้ก็ คิดว่าไม่ควรพลาดผมไม่ควรพลาดเพราะว่าก็อยู่ในปี61อยู่ในยุคแรกๆนะผมยุคต้นๆที่สมัยนั้นคิดว่าคนยังไม่ค่อยจะรู้จักหลวงพ่อพัฒน์สักเท่าไหร่นะผม โอเคนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะผมก็มารีวิวนี่อีกหนึ่งรุ่นนะผมพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นของหลวงพ่อพัฒน์ซึ่งจัดสร้างในปี61นะผมเป็นรูปหล่อ สำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมรูปหล่อนะผม เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาด โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ดูแล้ว เห็นว่าผมพูดอะไรผิดไปเนื้อหาหรือ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนื้อหาหรือ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างหรืออะไรที่ผิดไปนะผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็พูดคุยกันได้นะผมสำหรับ ช่องนี้เรียนรู้ไปพร้อมกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าถูกใจนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมแล้วก็ ฝากกดติดตามนะผมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะผมอย่างที่บอกว่าช่องนี้ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ จะทำขึ้นมาแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ติดตามได้ดูกันนะผมก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะผม ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ